สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้วค่ะสะใภ้สวีเดนสไตล์สาวเรณูค่ะ วันนี้ก็สาวเรณูก็จะมากิน ลาบปลาหมึกค่ะ วันนี้สาวเรณูทำลาบปลาหมึก วันนี้วันหยุดค่ะ วันนี้วันหยุด1วัน <laughs> ก็เลยมาทำลาบปลาหมึก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ เอามากินข้าวเที่ยงด้วยกันเด้อค่ะญาติพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อค่ะ เอ้าสาวนุชก็มีผักสลัดพริก แล้วก็ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกบ้านเอง อันนี้ใบบัวบกอะค่ะ แล้วก็แครอทมีพริกโดดหน้าด้วยนึง โอ้ยก็ไม่น้อยเด้อค่ะไหนดู <laughs> อยากเผ็ดเนาะวันนี้ เอาแรงเนาะหยุด1วัน โอ้ยสาวนุชก็หยุด1วันก็ เวลาก็นี่ค่ะ เวลาก็ไปเร็วมากเลย ก็มาทำคลิปทำอะไรหยุด1วันก็ปะวะ มาทักทายพี่น้องเด้อค่ะ นี่ก็มา อันนี้ก็ไอ้ตังโอใหญ่อะค่ะ ผักตังโอใหญ่ เอายังไงก็มากินด้วยกันเด้อค่ะ พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ มากินด้วยกัน วันนี้สาวนุชก็มาทำลาบปลาหมึกเนาะ เอาค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะ มาชิม ลองชิมดูค่ะเนี่ยแซ่บวันนี้สาวนุชได้ใบบัวบก ชอบค่ะ ชอบใบบัวบกบ้านเอง วันนี้รอบสองค่ะ สาวนุชก็ใส่เสื้อนี่หน่อยเด้อค่ะ ใส่สีหนาวเนาะ เอาค่ะ มากินด้วยกัน ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะเนี่ยผักกะกรอบกรอบผักกาดแก้วค่ะ ถึงสาวเรณูช่วงนี้ค่ะ งานเยอะ อ่ะ มาค่ะ มา แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ ลองทำกินเด้อค่ะ ลาบปลาหมึก อร่อย ใบบัวบกปั้นเองเด้อค่ะเนี่ย โอ้ย กินเม็ดพริก เม็ดพริกโดดไป แซ่บ <laughs> ซดน้ำแซ่บ เปรี้ยว โอ้ โอ้ อันนี้ฉ่ำหน่อยค่ะ โอ้ ลาบปลาหมึกก็อร่อยเด้อค่ะเนี่ย แซ่บค่ะ วันนี้สาวเรนูหยุดก็ ทำโน่นทำนี่ เหมือนไม่ได้หยุดอะค่ะ ซักผ้าถูบ้าน เฮ้ย มาค่ะ มากิน <laughs> ไม่ต้องบ่น <laughs> แบบ ดูสาวเรนูใส่ข้าวคั่วอย่างเยอะ <laughs> ชอบข้าวคั่ว หอมเนาะ อร่อย พริกก็หวานหวานจ้ะค่ะ โอ้ มาค่ะ มา โอ้ แซ่บค่ะ แซ่บ ต้องกินเนี่ย แครอทก็กรอบๆ ค่ะ แครอทกรอบ อ๋อ พริกน้อย น้อยแต่แสบเนาะ โอ้ ก็เผ็ดกันนะ มาค่ะ มา แซ่บ วันนี้ก็เข้า สาวเรณูก็ทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้อจ้ะ ไม่รู้จะมีเวลาทำคลิปมาทักทายมาเด้อ แต่ไม่เป็นไรเนาะ มาเจอกันตอนที่เรามีเวลา โอ้ ดูค่ะ ดู มาค่ะ มา หวาน หวานกับเผ็ดเข้ากันเลยค่ะเนี่ย แซ่บค่ะ ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนเพิ่งกินครั้งแรกเด้อค่ะ ลาบปลาหมึกเนี่ย โอ้ สะใจ นี่ค่ะ พริกโดดเลยค่ะเนี่ย มา เอาเม็ดออกก่อนนะคะเนี่ย โอ้ย พริกโดดบ้านใครเนาะ แซ่บแท้ เผ็ด โอ้ย โอ้ย เผ็ดหลาย ไม่ไหวค่ะ โอ้ย เผ็ด เผ็ดแซ่บ อร่อยค่ะ อร่อยเด้อ เมนูเนี่ย ตาใสเลยค่ะ ตาใส มาค่ะ มา แซ่บ โอ้ เผ็ดค่ะ เผ็ด เอาเด้อค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเด้อค่ะ ที่ติดตามชมสาวเรณู โอ้ เผ็ดหลาย เผ็ดหลายค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยเด้อค่ะ ฝากคลิปต่อไปด้วย โอ้ ไปแล้วค่ะ สาวเรณูเผ็ด เผ็ดหลาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ